สวัสดีครับ ผมเอ่อโปรมาร์ควันชัยครับ เอ่อวันนี้ก็สกอร์จบเอ่อห้า under ครับลบห้า ก็วันนี้ก็ไดก็ค่อนข้างดี แต่ว่าพัตพัตก็ยังมีหลายลูกที่ว่าอ่านลายไม่ค่อยขาด แต่ว่าไปได้อีเกิลหลุมสิบเอ่อสิบห้าครับพาร์ห้าใช่ก็ พอดีตีเหล็กเจ็ดไปใกล้ครับ ก็เลยไป tap อีเกิล ใช่ แล้วก็มาได้อีกเบอร์ดี้อีกหลุมหนึ่งหลุมสิบเจ็ดพาร์สามครับ ก็ก็พอใจวันนี้ แล้วก็ อาทิตย์นี้ก็พยายาม น่าจะเสิร์ฟให้อยู่ครับ สนามนี้ถ้าเสิร์ฟอยู่ก็ค่อนข้างโอเคเลย ก็พยายาม driver กับไม้สามให้อยู่ในแฟร์เวย์ไว้ครับ ก็น่าจะได้โอกาสยิงเบอร์ดี้บนกรีนครับ
เป้าหมายในสัปดาห์นี้เนี่ย
เอ่อเป้าหมายสัปดาห์นี้ก็ พยายาม ตีตีตามแผนไปครับ ไม่ได้สนใจกับเอ่อผลงานเท่าไหร่ ครับ ก็ตีตีตามแผนไปตีให้อยู่ให้ได้พัตต์ครับผม
พูดถึงการเล่นในช่วงนี้ที่เป็นช่วงโควิดแล้วเราอยู่แซนด์บ็อกซ์
อ๋อ เออช่วงนี้ก็โควิดใช่ไหมครับ ก็ ช่วงแรกก็ไม่ค่อยได้ซ้อมครับ สนามมันปิด แต่ว่า หลังๆก็ได้ซ้อมบ้างแล้วครับเขาเปิดสนาม ก็โชคดีด้วยอยู่ภูเก็ตก็ได้มีโอกาส ได้ตีกอล์ฟบ้าง ครับผมก็ ก็โอเคครับ
โอเค